ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 24 สิงหาคม 2566 ขณะนี้เวลา 15 นาฬิกา 50 นาทีนะครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับ ตามที่มองเห็นนะครับ ตอนนี้ก็นะครับ ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ ดูก็น้ำจะขังเป็นหย่อมๆ นะครับ ในบริเวณกว้างนะครับ ในบริเวณกว้างที่เรามองเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็สำหรับรถนะครับ เข้ามาจอดสามารถนะครับ เข้ามาจอดได้นะครับ บริเวณนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นดินลูกรังนะครับ ดินลูกรังนะครับ ไม่มีติดนะครับ นี่นะครับ เมื่อรถนี่นะครับ ก็จะจอดอยู่แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะมาจอดกันนะครับ อันนี้ก็รถหมวดฟื้นเด้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถไทยบ้านนอก อันนั้นก็จะเป็นรถนะครับ ชิดปากแปรนะครับ รถ อันนี้ก็เป็นรถแอดแนนนะครับ ไม่ติดนะครับ ไม่ติดนะครับ เพราะว่าดินเป็นดินลูกรังนะครับ สามารถนะครับ นำรถเข้ามาจอดนะครับ ในบริเวณพื้นที่หน้านะครับ หน้านะครับ ชุมชนนะครับ ยูทูบเบอร์นะครับ นาลุงพลป้าแตนได้นะครับ ไม่มีที่จอดเข้ามาจอดนะครับ บริเวณนะครับ พื้นที่นะครับ แห่งที่เรามองเห็นนี้นะครับ นะครับ จากนะครับ ตรงที่เต็นท์เก็บของมานะครับ ก็ด้านหน้านะครับ ความกว้างนะครับ ก็ประมาณ 40 เมตรนะครับ ความยาว 400 เมตรนะครับ ยาวไปถึงถนนนะครับ ถนนหนทางนะครับ ถนนลาดยางนะครับ บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ช่วงบ่าย ช่วงบ่ายนะครับ สำหรับบนท้องฟ้านะครับ ก็มีเมฆเป็นบางส่วนนะครับ เป็นหย่อมๆ นะครับ ตามที่เรามองเห็น เมฆนะครับ ตรงข้ามบนท้องฟ้านะครับ ตรงกับบริเวณองค์ปู่นะครับ บริเวณองค์ปู่ บ้านพักยูทูบเบอร์นะครับ นี่นะครับที่เรามองเห็นนะครับ ก็มองไปทางนู้นนะครับ ทางกุดเรือคำนะครับ ท้องฟ้านะครับ โปร่งใสนะครับ สำหรับตรงนี้ก็จะมีเมฆฝนมืดครึ้มนะครับ ก็มันเป็นหน้าฝนนะครับ เดี๋ยวตก เดี๋ยวหยุดนะครับ เดี๋ยวตก เดี๋ยวก็หยุดนะครับ นี่นะครับ เราจะพาไปดูนะครับ เดินไปตามถนนนะครับ ถนนริมหน้าบ้านนะครับ ของยูทูบเบอร์ของเรานะครับ มองไปด้านถนนนะครับ ก็มีรถวิ่งนะครับ ไม่ขาดสาย นี่นะครับ อันนี้เราก็จะพาท่านเดินไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสุดบ้านพักยูทูบเบอร์นะครับ ทั้ง 13 หลัง รวมบ้านน็อกดาวน์ลุงพลป้าแตนเป็น 14 หลังนะครับ นี่ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ จอดได้เลยนะครับ คนละฟากฝั่งกับบ้านยูทูบเบอร์นะครับ นี่นะครับ ที่จอดไม่ติดนะครับ รถถึงจะมองเห็นเป็นน้ำขังเหมือนเป็นโคลนนะครับ แต่เป็นลูกรังนะครับ เป็นลูกรัง รถสามารถจอดได้ เดินตามมา เดินตามมาเรื่อยๆ นะครับ อากาศตอนนี้ก็เย็นสบายนะครับ เย็นสบาย ลมพัดเบาๆ เย็นสบายนะครับ วันนี้เราก็พาดูนะครับ บรรยากาศทั่วไป บริเวณล้อมรอบโคกหนองนานะครับ โคกหนองนา นาลุงพลป้าแตนนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นนะครับ ทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ที่เดินพาท่านเดินอยู่นี้นะครับ เป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ตามมานะครับ ตามมา ทิศตะวันออกเฉียงใต้ตามมานะครับ เราจะพาเดินรอบเลยนะครับ วันนี้ เดินรอบตั้งแต่ถนนหน้าบ้านยูทูบเบอร์ ไปถนนเส้นกลางนะครับ ไปถนนเส้นกลางบ้านนะครับ ถนนเส้นนี้จะไปเรื่อยๆ ไม่มีทางตันนะครับ ไปเพราะว่าเคยขับรถไปออกหลายซอกหลายมุม ขับไปก็จะไปออกถนนสาย 222 นะครับ วานรคำตากล้านะครับ หรือบ้านหนองแวงคำตากล้านะครับ เราออกไปนี้ ระหว่างเส้นนะครับ ออกกึ่งกลาง น้ำไหลฝนตกนะครับ เมื่อมันล้นจากนี้นะครับ ล้นจากตรงสวนยางตรงนี้นะครับ ก็จะไหลนะครับ ก็จะไหลไปตามถนนไปเรื่อยๆ นู่นนะครับ จนไปถึงคลองนะครับ จนไปถึงคลอง คลองข้างถนนสายหลัก ทางหลวงชนบท สน. 4068 คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ